มาครับ มาดูแว่น Ray-Ban ที่น้องส่งมาให้ อันนี้ถ้าสมมติว่าความยากที่สุดก็คือ10นะ อันนี้คือแว่นความยาก12นะ เนี่ย ขาไม่เท่ากันแล้วขาเนี้ยอ้ามากกว่าปกติ ซึ่งมันอ้าผมยังดูไม่ออกเลยว่ามันอ้ามาจากตรงไหน แล้วก็ขาเนี่ยโค้งเห็นปะมันโค้งข้างเนี้ยตรงข้างเนี้ยมันโค้ง ต้องถอดขามาดัดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวทำขาข้างนี้ก่อนที่มันไม่เท่ากันเพราะขาข้างนี้มันโค้ง นี่ดู ถอดขามาเลย นี่ ถอดขาออกมาครับ เอามาดัดก่อนนะเห็นไหมมันโค้งเห็นไหม มันโค้งเห็นไหมมันโค้งเยอะ โค้งเยอะใช่ไหม อ่ะมา ออกแรงเยอะๆที่มันโค้งมาก ให้มันตรงให้มันตรง ลองดูดิ โอ้ยังโค้งเยอะอยู่เลยไม่ไปเลย ไม่ไปเลยครับวันนี้ อาจจะดีขึ้นเยอะแล้วแต่ดีขึ้นมาก อีกที ตรงแล้วเนี่ยตรงแล้ว ลองใส่ขาดูนี่เห็นไหมพอตรงปุ๊บขามันจะกลับมาเท่ากันได้ไหมนี่แก้เรื่องขาไปก่อน แก้เรื่องขาไปก่อน แก้เรื่องขาไปก่อนส่วนขาข้างนี้ที่กว้างกว่าครับ ถอดขามาเหมือนเดิม ถอดขามาด้วย ตัวนี้มันเลนเป็นพลาสติกตัวนี้ จริงๆต้องแก้ที่ทรงแว่นด้วยนะครับแต่ ตัวทรงแว่นน่ะ มันเป่าไม่ได้มันเลนมันถอดไม่ได้เลนมันถอดไม่ออกก็เลยแก้ไม่ได้ มา ลองดิ ใกล้เคียง ดีขึ้นไหมลองใส่น็อตดู เดี๋ยวให้ไขแน่น เดี๋ยวให้ไขแน่นดู ลองใส่น็อตดูก่อนว่ามันตรงหรือว่ามันเบี้ยวเอียงแค่ไหนก่อน มันก็ใกล้เคียงนะ เนี่ยปรับขาหน่อย เห็นปะนี่ใกล้เคียงนะ เดี๋ยวปรับขาข้างนี้เข้านิดหน่อยก็พอใช้ได้แล้ว แว่นอันนี้เสียหายที่ขาอย่างเดียวเลยตัวแว่นยังดีอยู่เลย เดี๋ยวปรับเข้าไป ปรับเข้าไป ใกล้เคียงนะ เนี่ยเดี๋ยวไขน็อตเข้าไปแน่นๆหน่อย เนี่ยขาซ้ายขวาเท่ากันแล้วครับแล้วก็ขาที่โค้งดัดกลับมาตรงแล้ว แล้วก็ขาที่มันกว้างดัดเข้ามาแล้วปรับเข้ามาแล้ว เดี๋ยวไขน็อตแน่นเสร็จปุ๊บก็ใช้ได้แล้ว อันนี้ก็ระดับหนึ่งใช้ได้ระดับแล้ว โอเคความยากระดับ12ก็โอเคครับ เรียบร้อยเอากลับไปใช้ได้โอเคดีกว่าเก่าเยอะมากนี่ขาเท่ากันแล้วโอเคครับ